รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
10 ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับพวกเรานะครับในรายการ
ไลฟ์สไตล์บายรัชนีค่ะ
ครับ ผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณตุ๊กตานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้อยู่ที่โรงแรมโยมา
อยู่มาที่อำเภอปายนะคะ
นะครับ อยู่ที่ ปาย สวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศดีห้องพักหรู
ใช่ค่ะ เรามานอนกัน2 คืนแล้ว
2 คืนแล้วนะครับสบายสบายเป็น3
กำลังจะเป็น 3 คืนแล้ว
คืนเดี๋ยวน้องตุ๊กตาครับโยมาเนี่ย
นะคะ
มีเครือข่ายอะไรบ้างในตรงนี้
ก็ถ้าเป็นที่ปายเนี่ยก็จะมีอยู่
ครับ
3 ที่ก็คือ
ที่ปายมี3 ที่ครับ
ค่ะก็ที่โยมาแล้วก็ที่เดอะควอเตอร์
ครับ เดอะควอเตอร์
แล้วก็ลีลูอีกที่หนึ่ง
ลีลูอีกที่หนึ่งแตกต่างกันไหม
ค่ะ แตกต่างกันค่ะก็คือ 3 ที่นี่จะตอบโจทย์
อ่ะ ครับ
ของในกลุ่มของลูกค้าแตกต่างกัน
อ่ะเอาควอเตอร์ก่อนเป็นไง
เดอะควอเตอร์เนี่ยก็คือจะใกล้ในเมืองที่สุดก็คืออาจจะอยู่ในส่วนของลูกค้าที่อยากจะอยู่ใกล้เมืองเดินไปใกล้ๆค่ะใช่แล้วก็ในส่วนของโยมาก็คือจะแตกต่างที่นี่
ครับผม ใกล้ๆถนนคนเดิน โยมาคือที่นี่นะครับครับครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะมีวิวภูเขาเป็น mountain view อันนี้คือจุดขายของ
อันนี้จะได้วิว
ทำไมเห็น
เรา
ได้แม่น้ำปาย
ว่าพี่ชอบไงถึงได้พามานี่
ใช่ ค่ะแล้วก็จะมีแม่น้ำปายอยู่ข้างหน้าโรงแรมคือ
เนาะ ใช่
ค่ะ
มองเห็นอันนี้คือจุดเด่นของโยมา
สวยมาก
ครับ
ค่ะ
ที่โยมา
แต่ตรงนี้จะไม่มีสปา
ไม่มีสปาเท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมด
ใช่
ครับผม
Psychic spies from China try to steal your mind's elation. Little girls from Sweden dream of silver screen quotations. If you want these kind of dreams.
ค่ะ
และอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งลิลูโฮเทลอันนี้จะเหมาะสำหรับ backpack ก็คือมันจะไม่มีที่จอดรถแต่ว่าจะอยู่ในเมืองเลยคืออยู่ตรงถนนคนเดินเลยจะมีจำนวนห้องน้อยกว่าค่ะ Facility จะไม่เท่า2ที่แต่ว่าก็คือ
นอ ครับผม อันนั้นส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติ
ต่างชาติแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นนะคะ
เดี๋ยวจะมาคุยกับน้องตุ๊กตาใหม่นะคะว่าห้องราคาเท่าไหร่และอยู่ที่ไหนนะคะ
ครับผม
ค่ะได้
แล้วตอนนี้จะไปไหนล่ะ
ติดต่ออย่างไรแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ไปไหนล่ะ อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
แล้วครับก็มาคุยถึงในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆกับโรงแรมบ้าง
ที่ใกล้ๆโรงแรมเนี่ยถ้าเด่นที่สุดก็จะเป็นหมู่บ้านจีนยูนานค่ะ
อืม
อื
อืม
ก็จะเป็นหมู่บ้าน
ม
ก็คือเขาจะมีส่วนที่ทำเป็น public ก็คือให้เราเข้าไปเยี่ยมชมได้
ครับ
ในส่วนนี้ก็จะมีบริการในส่วนของอาจจะมีชุดแต่งตัวมีร้านอาหารที่
อืม
อ๋อ
เป็นของคนจีนยูนานจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
มีม้าให้นั่งมีลาให้นั่งแล้วก็
อืมครับ
ใช่
ที่เด่นๆก็จะมี ชิงช้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอก
อ่า อืม
บอกได้
ให้ข่าวสารกับ
ได้ค่ะถ้าเกิดมาพักที่โรงแรมเราก็ให้ข้อมูลตรงนี้ได้อีกค่ะแล้ว
ให้ข้อมูลใช่
ครับผม
ก็เราก็จะมีบริการพาเที่ยวด้วย
อ๋อมีไกด์พาเที่ยวด้วย
แล้ว อ่า
ค่ะถ้าช่วงนี้เนี่ยถ้าลูกค้าในส่วนของไลฟ์สไตล์บายรัชนีเนี่ยเรามีส่วนลดให้พิเศษ
อืม
20% ค่ะ
โอ้โ
โอ้โ
ถ้าโทรมา
ห
หรีบจองมาเลย
จองค่ะ
รีบจองเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้า
ค่ะ
high
เข้า
ใช่
season แล้ว
high season แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วด้วยตอน
เดี๋ยวจะไม่
ค่ะหน้าหนาวแล้ว
นี้เข้าแล้ว
มีห้องพัก
ใช่
ค่ะ
บอกตรงๆว่าสวยงามมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องตุ๊กตา
ค่ะ สวย
ค่ะ
มากนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
นะครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาหมดแล้วครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับ หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับมิโนวาคลินิกนะครับที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณโยมาโฮเทลด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เพราะว่าผมยังมีอาหารอร่อยๆของที่นี่แนะนำท่านผู้ชมอยู่นะค่รับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ